ใครหนักที่สุดที่คุณต้อง ช่วยในการร้อง ผัดไทย
ยากจะระบุ
สำหรับผมเนี่ยคนที่หนักใจเนี่ยจะมีไบรท์เพราะว่าผมยังไม่เคยร่วมงานกับเขาแล้วก็น้องเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่
อ๋อ
รุ่นใหม่จริงๆ
มากๆแล้วก็มีเพลงเพลงหนึ่งที่แบบว่ายากมากตราบ
ตราบสิ้นลม
สิ้นลมซึ่งร้องยากแล้วลมหายใจต้องเยอะแล้วร้องต้องสว่าง ผมดูว่าโอ้ยหนักใจมากไบรท์ไม่รู้ว่าจะร้องยังไงแต่พอเขาร้องให้ฟังปั๊บนี่โล่งเลยเพราะว่าเขาร้องได้เพราะมากแล้วลมเขาเยอะมากแล้วหน้าตาเขาแบบว่าสว่าง
เขาร้องได้ดี
ไบรท์
มาก
ชื่อไบรท์
ใช่ไบรท์มากเพราะฉะนั้น
อ๋อ
Bright จริง
นี่แบบว่า โล่งไปเลย
อ่า
คนที่หนักใจเนี่ย แต่จะไม่มากก็คือไต้ฝุ่น
เอ้าเหรอ
เพราะถึงแม้ว่าเขาจะผ่านเรื่องที่แล้วมาก็ตามแต่แบบ
นักร้องนะเขาเป็นนักร้อง
ด้วยโน้ตบางโน้ตเนี่ยเขายังไม่เสถียรนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมาจี้คอยจี้ในตำแหน่งเดิมๆอยู่เรื่อยๆต้องคอยดูกันอยู่ตลอดปล่อยไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ อ่า ครับคุณโอ๊คล่ะครับ ยากไหมครับหนักใจอะไร
ก
คือต้องทำงานเยอะใช่ไหมงานนี้เต้นเยอะ
็ ทำงานเยอะ พอสมควรก็24เพลงก็เต้น22ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห
ที่เหลือก็แค่เพลงช้ามันเต้นลำบาก
ค่ะเต้น
ก็แค่ลีลานิดๆหน่อยๆ
แค่นั้น ในเพลงเดียวกันแต่ต้องเต้นให้เห็นความแตกต่างทั้งสองโรงเรียนฉะนั้นเนี่ยการคิดมันจะต้องยาก ทำยังไงให้แบบว่าดูแตกต่างกัน
ฮะ
แล้วก็ สมัยเก่ามันไม่ยากแต่ความสมัยใหม่มันก็ต้องผสมทั้งแจ๊สทั้งบัลเล่
อืม
contemp อยู่ในนั้นด้วย
เต้นเนี่ยถือว่า 50% ของเรื่องนี้เลยนะ
อืม
ถ้าบอกว่า24เพลงและเต้น22เพลงเนี่ย
แปล ว่าความสนุกสนานไปในแบบ dynamic แล้วไม่ใช่แบบอยู่นิ่งๆคุยกัน
ครับ
ไม่ฮะไม่เลยไม่เลย
อยู่นิ่งๆคุยกันไม่ใช่
เป็นลีลาเป็น
ดราม่าแบบ
เป็นลีลา
ลีลา
อ่า
ส่วนเนื้อเรื่องที่เล่าไปให้ฟังมันก็ค่อนข้างจะดราม่านี่แหละแต่ว่าทุกอย่างเป็นลีลาหมด
ฮะ ครับ
จะจีบจะพูดจะคุยกันก็
เป็นลีลาหมด
แทบจะออกเป็น musical เป็นลีลาหมดเลย
อืม
นะครับ ตัวเพลงอย่างที่ครูอ๊อดบอก ความเป็นดราม่ามันอยู่ในนั้นเนื้อเพลงแทบจะเป็น
ใช่ใช่
dialogue พูดตอบโต้กันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เราไม่ต้องมาพูดใหม่แล้วเพลงมันบอกไปแล้ว
ใช่ ใช่
เพลงเล่า
เล่าเรื่อง
เรื่องด้วยเพลงเลย
มันมีอยู่เพลงหนึ่งเพลงข้องจิต
แล้วมีลีลาด้วย
คือเพลงข้องจิตปกติแล้วเนี่ยเราจะร้องกันสองคนหวานๆแต่สำหรับที่ในละครแล้วเนี่ยเราจะ
ของจิตลากเอ
ใช่ฮะ
่ยลากเอ่ย
รักเคยชื่นเชย
ใจ
สวยๆแต่ทีนี้เนี่ยเรามาเรียบเรียงใหม่แล้วมาตีความใหม่แบ่งเป็นสามคนร้อง
ชูใจ
ให้มีการแบบ
สามคนที่เขาชิงกันนั่นน่ะเหรอ
ใช่แล้วก็มีการ
ครับ
battle กันมันจะมี การส่งอารมณ์ของผู้ชายสองคนที่แย่งผู้หญิง คนเดียวกัน
อืม
ตามโทนของ character ของตัวละคร
ตามโทนฮะ เพราะฉะนั้นอารมณ์
จะเกิดข้องจิตบุคลิกใหม่ขึ้นมา
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราจะคุยกับนักแสดงต่อว่าในมุมของนักแสดงแล้วผมยังงงวิธีจบของพี่เจี๊ยบอยู่นะเดี๋ยวผมจะถามเขาว่า มันจะเกิดความร้าวฉานในความสัมพันธ์ไหม นะฮะ
เริ่มมีหน่อยๆแล้วนะ
เริ่มมีแล้วใช่ไหม ให้คุณฟอร์ดบอกในมุมงานในงานที่คุณทำว่าทำไมเราจึงควรดูละครเรื่องนี้
แค่ตัวเพลงก็คุ้มแล้วครับ แล้วก็
ไปฟังเพลงก็คุ้มแล้วเพราะแล้ว
ฟังเพลงอย่างเดียวก็คุ้มแล้วครับ แล้วก็โดยเฉพาะบนเวทีนี้ผมบอกได้เลยว่าปีนี้นี่ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวจริง ๆ ครับ
คุณออสฮะ
หมด
หมดแล้ว
อะไรนะกำลังฟังกำลัง
ไม่เป็นไร
เพลินเลย
พูดเยอะแล้วพูดไปหมดแล้ว
เหมือนฟอร์ด
เหมือนคนนี้
อ๋อแค่นั้นก็จบ คุณโอ๊คครับ
คืออันนี้เป็นเวทีครั้งแรกที่มีการเต้นเป็น musical เป็นลีลาครั้งแรกในประเทศไทย อยากให้ทุกคนมาชมกันค่ะ
มาชม
ว่าเป็นแบบไหน
จะไม่ผิดหวังกันเลยเชียว
ไม่ผิดหวังค่ะ
ขอบคุณครูโอ๊คครูออสครูฟอร์ดนะครับครูด้วยครูด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาล่ะพี่เจี๊ยบยังอยู่นะฮะพี่เจี๊ยบอยู่เพราะพี่ต้องคุมเด็กๆเดี๋ยวมันตีกันผมทำอะไรไม่ได้
ได้
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูต่อว่า เขาจะเป็นความคิดจะร้าวฉานแบบที่ผมว่าไหมและในมุมนักแสดงเนี่ยเขามีประสบการณ์สนุกสนุกกับเรื่องนี้อย่างไร แต่ตอนนี้ไปดูเบื้องหลังการทำงานของพวกเขากันก่อนครับว่าเป็นยังไงครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะกลับมาคุยกับเหล่านักแสดงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พี่เจี๊ยบพ่วงกับยังคงอยู่กับเรานะครับ
ไม่ยอมปล่อยไปไหนเลย
เราให้นั่งแบ่งเป็นสองบ้านเลย เมื่อกี้พี่เจี๊ยบเล่าเรื่องให้เราได้ฟังแล้วละเรื่องราวเป็นอย่างไรสองโรงเรียน
ฝั่
งโรงเรียนนี้ ก็มาไม่ครบอย่างที่บอกเจ้าของโรงเรียนคือคุณพ่อ
คุณหนุ่มสันติสุข
ติดธุระคุณนางเอกก็ไม่ได้มาก็เลยดูจะน้อยเป็นนิดนึงน้อยกว่า
มาไหมย้ายข้างมาดูมาช่วย
ผมมาช่วยข้างนี้
ไม่ได้เสมอเท่ากัน
อ้าวงี้ให้แนะนำบุคลิกแล้วก็บทละครตัวละครที่ตัวเองได้ทำการแสดงน้องเนสก่อนนะครับ
ค่ะก็ เนสนะคะรับบทเป็นพิมพ์ค่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องของพี่รอนนะคะชื่อว่าพี่พาเรตค่ะก็เป็นเสมียนของโรงเรียนเพลินลีลานะคะ
โดยบทเนี่ยเขาต้องดูแลโรงเรียนทั้งหมด
แล้วได้ร้องเพลงไหม
โอ้โหเต็มสิ ได้เต็ม
ถ้าร้องเพลงได้ร้องแน่
เป็น
นี่น้องเนสนะครับน้องลิตา
ลิตาค่ะก็เล่นเป็นขนม เล่นเป็นขนมจีบค่ะอายุ19ปีค่ะโลกสวย
นี่เด็ก 19ก็ไม่พูดอย่างนี้นะนี่มันเหมือน7ขวบแล้วนะ
เขามีปัญหาด้านสมองนิดหน่อย
คุณมีคู่ด้วยในเรื่องนี้
มีหนูดีใจมากน้ำตาจะไหล
ปกติขนมจีบคู่กับอะไร
ซาลาเปา
ใช่อ่ะ
ใครเป็นซาลาเปา
ผมครับ
คือการพูดแบบนี้คนเลยไม่อยากฟังไงเลยจะข้ามเลยนะเอาให้เสร็จก่อน อธิบายตัวละครของคุณมา
เป็นคนสดใสร่าเริง
เอาธรรมดา
เป็นคนสดใสร่าเริงค่ะแล้วก็รักโรงเรียนนี้มากโรยัลตี้สูงมากคือทุกคนลาออกไปแล้วแต่ฉันยังอยู่อยากให้ช่วยอะไรฉัน
จริงๆมันช้ามันไปไม่ทัน
เขาไปกันหมดแล้ว
อยากจะออกมึงเหลืออยู่คนเดียวไปไม่ทัน
เดี๋ยวจะข้ามมานิดนึงคุณจะไปได้คู่กับปาล์ม
ครับผม
ครับปาล์มเป็นใครครับ
ในเรื่องรับบทเป็นเปาครับเปาก็จะเป็นเพื่อนของแซม ซึ่งเป็นลูกของพี่ผัด
ครับ
ยาวไปไหม
ไม่เป็นไรเราเข้าใจเรารู้แล้ว
พี่ผัดนะฮะก็ character ที่วางไว้ก็คือจะเป็นสนุกสนุกฮาฮาเพลินๆซึ่งพี่เจี๊ยบวางไว้ดีมากก็คือว่า
แหมเก่งนะชมพู่กับ
คุณไปพบรักกับเขาได้ไง
ในงานประกวดการเต้นเนี่ยแหละครับเจอหน้ากันครั้งแรกแล้วก็ชอบเลย ครับผมชอบในความงดงามของเขานะ
เห็นลิตานั่งกินขยะอยู่
ก็ไม่ขนาดนั้นเกินไป
โอเคนี่คือคู่หนึ่งนะครับถัดมาคุณครูฮะคุณแดนเซอร์ฮะ
ใช่สวัสดีครับชื่อทีครับในบทรับในเรื่องรับบทเป็นครูเดชครับ
ครับ
อีกชื่อนึงก็คือครูเดซี่
เป็นใช่ไหม
เป็นจัดเลย
อ๋อละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจใช่ไหม
ครูเดซี่มีบทบาทอะไรกับโรงเรียน
ก็ในบทบาทในเรื่องครับเป็นครูสอนเต้นของฝั่งโรงเรียนเพลินลีลาซึ่งเป็นโรงเรียนที่สอนในแบบฉบับดั้งเดิมเป็นลูกศิษย์ของพี่หนุ่มนั่นเองครับเป็นครูที่ดูแลทุกอย่างในโรงเรียนในเรื่องการสอนเต้นของโรงเรียนเพลินลีลาครับ
ก็คือเราก็ต้องคอยสู้กับฝ่ายนู้นที่จะมายึดโรงเรียนเรา
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะถัดไปน้องอะไรจ๊ะ
สวัสดีครับชื่อพจน์ครับในตัวในละครเนี่ยแสดงเป็นชื่อแหนม
แหนมเป็นใคร
เป็นธุรการโรงเรียนคอยดูแลเรื่องโรงเรียนทุกอย่างใครมาใครไปต้องผ่านแหนมหมด
แหนมได้คู่กับเสมียนไหมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่ค่ะอ๋อเนทลืมบอกว่าเนทมีคู่อยู่โอเค
ใช่ของเขาเนี่ยมีคู่
ฮะไม่มีคู่
แล้วตัวเลยนะเฮ้ยไม่มีคู่แล้วไม่อะไร
แนะนำไม่ครบแนะนำตัวไม่ครบคือมีคู่กับนนท์ค่ะ
มีคู่กับนนท์ไม่เราคู่กับ
อ๋อเราคู่กับนนท์
คู่กับนนท์
ค่ะ
นนท์มาไหมวันนี้
มาค่ะอยู่ทางนู้นค่ะ
นี่
แค่ค่ะบอกแค่นี้พอ
แค่นี้
ค่ะเดี๋ยวให้เขาอธิบายให้เขาอธิบาย
ผมเห็นป้ายคุณเป็นป้ายคู่แบบ Brightness เลยอ่ะ
เป็นชื่อโรงเรียน BN BN คล้ายๆ KPN
ปกติเวลาเราเห็นชื่อคู่แบบนี้มันจะเป็นงานแต่งไง Brightness คุณทำอะไรด้วยกันมา
อ๋อ AF9 ด้วยกันครับผม
AF9 ด้วยกันเขาเลยทำป้ายคู่มา
ใช่ค่ะ
บ้านเดียวกัน
เอาแล้วทำไมจับคู่นี้หมายถึงว่าเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นคู่เพื่อนค่ะคู่เพื่อนสนิทอย่างเงี้ย
เขารักกันนั่นแหละ
ไม่
ค่ะคุณนาย
แค่มีคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่แต่เอฟมีเป็น10 คนทำไมเป็นคู่สองคนนี้
มีค่ะคู่อื่นก็มีค่ะ
เขาเป็นคู่เดียวที่ bye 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 ส่งเข้านอนกันเวลาอยู่ในบ้าน
ไบร์ท
ครับ
เป็นอะไรกัน
ไม่ก็แฟนคลับเขาชอบคู่กันอะไรอย่างนี้เขาก็เลยทำป้ายคู่
เขาเป็นคนจับคู่ให้เรา เราไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นเลย
ไม่ได้มีอะไรครับ
ได้ไม่เป็นไรได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วยเรื่อง
ผมก็ไม่รู้ผมกลับไปตามเรื่องราวนะครับ
แล้วเราเล่นคู่กันสบายไหมเข้าขากันอยู่แล้วหรือว่า
ก็รู้จักกันมา
ยังไง
เดี๋ยว
เลยเว้ยเลยเว้ย
หนึ่งสองสามก็ทำงานด้วยกันมาหลายงานแล้วค่ะใช่ก็รู้ว่าตรงไหนเขาได้ตรงไหนไม่ได้อะไรเงี้ยก็แบบสามารถคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้
ทีนี้ตอนซ้อมเนี่ยนะครับดูละครเวทีเนี่ยส่วนใหญ่มันต้องมีระยะ ในการที่บนเวทีกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยถ้าคนไปยืนติดๆกันเนี่ยมันจะกลายเป็นคนเดียวกัน
มันต้องยืนเว้นระยะหน่อย
ผมต้องคอยเป็นดึงเขาออกมา คู่นี้
ไม่ใช่
ให้มันมีระยะในการสื่อสารให้คนดูเขาได้ยินไม่งั้น
คุยกันมันต้องมองตากันไงฮะ
เขาอย่างนี้เหรอเขาอย่างนี้เหรอ
ใกล้ไป
ใกล้ไป
เนทมีแฟนไหมเนท
อะไรนะคะ
เนทมีแฟนไหม
ไม่มีค่ะๆให้เพื่อนค่ะเพื่อน
อันนี้ไม่ใช่แน่ เพื่อน
ใช่ค่ะ
นี่จะให้เขาพูดออกอากาศจริงๆเหรอ
เอาก็มัน
นี่แบบโอ้โหเป็นรายการ
ผมไม่ชอบโดนหลอกอ่ะ
เจาะใจเจาะใจมากๆเลย
โดนเป็นลูกพี่พี่ที่ใต้ฝุ่น
โรงเรียนก็อยากได้ผู้ชายก็อยากมีอยู่เนาะ
ใจนะ
ไม่เต็มตุ่ม
ไม่ใช่
ใช่เหรอท่านสุนทรภรณ์เหรอ
สภาพบ้านเมืองสถานการณ์จะเป็นอะไรเดือดร้อนแค่ไหน หยุดไว้ก่อนได้ทำใจเราให้เบิกบานไว้แล้วมันจะเย็นลงได้